บอกว่าอะไรรู้ไหม มีเงินให้เจ้าสาวด้วยนะคะ
หลด
แต่เจ้าสาวต้องอยู่ชุดนี้ไปก่อน
ได้เจ้าสาวขอดูชุดนี้ไปก่อน
บอยนี่ให้มีเงินให้กู
โอ้ยวันนี้
ไม่เอา
รอให้มิกมาจ่าย มาแจกตังค์แล้ว
อ่า
สวัสดีนะคะวันนี้งานแต่งนะคะแต่ว่าเจ้าบ่าวไม่มานะคะ อีพี่โยวันนี้
เก๋ทุกปี
เก๋
เก
เก๋
เก๋
๋
ทุกปี ไอมานะคะอันนี้พี่ลูกหมวยนะคะพี่ลูกหมวยพี่ลูกหมวย
พี่หมวยมา 5 ปีที่แล้วเจ้า
5 ปี
ให้ปีที่แล้ว
บ่าวมากูหลับ5 ปีให้หลังจัดให้ใหม่เจ้าบ่าวไม่มาจบ
เห็นไหมล่ะ5 ปีแล้วมีก้อนเมฆได้ปะใช่ปะเออมีก้อนเมฆมีอะไรมีคนไปนอนอยู่ในก้อนเมฆ
ไม่ได้ไป
ไม่ใช่อันนั้นงานอี
อีอร่อยไปเหรอ
ปาย
มันจัดติดกันน่ะ
ฟังนะวันนี้ที่จัดงานแต่งงานเพราะว่าแต่แก้แค้นให้โย
เพราะว่ารอบที่แล้วหลับ
รอบที่แล้วโยมางานเช้า
งานเช้าแต่งเป็นสีสีหนูจำได้ เออ
แต่ว่าตอนเย็นไม่มา
อ้าว
โอ้โห กูไปตั้งแต่ตี 4แล้วไม่มีอะไรทำแล้วพวกนี้ก็บอกกูกินเบียร์กินเบียร์
เห็นอยู่อีเจ๊มาอีกแล้วแหลกเขาไปก่อน
ตื่นเช้ามา
วันนี้นะคะก็เลยมาจัดงานแต่งงานนะคะที่ร้านพี่โยนะคะแต่ว่าเจ้าบ่าวไม่มาเพราะเจ้าบ่าวบอกว่ามึงไร้สาระกันมากนะคะแล้วกู
มัน
เล่นๆแต่เราจริงจัง
เล่นๆแต่เราจริงจังเรามีพรมแดงคือถ้า
นี่คือแขกร่วมงานเราก็เนี่ย
ใช่เรามีพรมแดง
แขกร่วมงานเราคือมิกกับกั้งมากดาราเดินทำกันมาแบบจริงจังมากแล้วกูงงมากงานเล่นๆทุกคนมา
อ่า ทำไมอ่ะ
แต่งานจริงฉันไม่มีใครมา
งานจริงติดงานนี่เฮียไม่ไปเดี๋ยวว่า
งานแต่งงานไม่มีใครมา งานดิฉันเองนะคะ เดี๋ยวตามไปนะ
มาร่วม celebrate ได้แวะมาก็แวะมา celebrate หน่อย
แวะมาได้เป็นงานเปิดนะคะไม่ใช่งานปิด
ไปงานเปิดงานเปิด
งานเปิดงานเปิดเป็นงานเปิดเพราะว่าอยากให้ทุกคนมาเป็นงานเปิด
ไม่และงานที่มึงแต่งจริงๆวันที่เท่าไหร่นะคริสต์มาส
คลิปดี
24ก็ถือว่าเป็นแบบครบรอบ5 ปีเนาะนิวเป้ยอีเป้ยอีเป้ยอีเป้ยสวยนะวันนี้ดูชุดอีเป้ยนะคะชุดของแต่ละคนนะคะมาเราบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้
โอ้โห
น้องไหมน้องไหมน้องไหมไหล5
เล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้น
เมตร
ถ้า
ไหล5 เมตร
ผ้าไหมน้องไหมไหล5 เมตร
โอ้เจ็บ
โคตรเหี้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยเพราะใหม่ไหล5 เมตรไอ้สัส บอกว่า
แต่วันนี้พี่โยแต่งตัวน่ารักมาก
อีโยจิกส้นนะคะ
จิกโยงนะคะ
อีโยจิกส้น
อีฝนเขาพีการเอาสวยสดใส
เอ
ปีเอาสดใส
อ ผูกโบเลย
เบอร์เต็มไปหมดตีนมี2 อันหัวอีกค่ะ
เฮ้ยข้างใน
อันเดียวเว้
เฮ้ย หวานซ่อนคาน
ย
หวานซ่อนคาน ไม่มึงเช็ดหน้ากล้องหน่อยมันอยู่ในหมอก
จาก
อุ้ย
อีดอกก็ยังเก็บชุดไว้เนาะ
เออ
ฉันยังใส่ได้ฉันเลยนี่ชุด
จ้า
คุณแม่เป็นคนตัดนะคะ
พี่แป๊บสวัสดีสวัสดี
ชุดนี้คุณยายแปมเป็นคนตัดให้นะคะเป็นงานเปิดวันนี้เป็นงานเปิด
เอองานเปิดไม่มีปิด
วันนี้เป็นงานเปิดไม่มีปิดอีสานแต่งตัวเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเจ้าชายน้อยเหี้ย
ทำไมอะก็เป็นธีมแบบ
เอออีสัตว์แต่งตัวเหมือนเจ้าชายน้อยอีดอกเออรอดรอดรอด
ซื้อแล้วแก้วให้พี่แปมหน่อย
แต่เป็นเจ้าชายน้อยจากเรื่องบ้านไซทองด้วย
เดี๋ยวนี้เก็บฟุตเดินพรมนะพี่แต้ม
เดี๋ยวมีเก็บพูดเดิน
เออ
เออเดี๋ยว
โพมด้วยเหรอ
วันนี้ไม่
ก่อน
แล้วผมยาวถึงนู้นเลยเซเว่น
แก
ใครซื้อหวยไหมคะใครซื้อหวยไหมคะ
เออ ใครซื้อหวยไหมคะ
หิวจังเลยอ่ะพี่โ
ก็สาบเดี๋ยว
จะสั่งเลยสั่งเลยสั่งกินก่อน
ย
เหมือนที่คนพูดว่า24อ่ะ
เลย โอ้ยไอ้หน้าเหี้ย
อะไรนะ ข้าวมีอะไรดีบ้างกินอะไรดีอ่ะ
มึงมีทุกอย่างค่ะ อ่ะช่วยเปิดเพลงด้วยค่ะดีเจ
อะไรนะฉันต้องเปิด
เพลง
ช่วย
เพลง
หวานๆเลยค่ะดีเจ
เปิดเพลงหวานๆเลยค่ะดีเจ
เอาเพลงหวานหวาน
เพลงงานรัก
อีสัตว์มีคนบอกเจ้าบ่าวมาแล้ว
ลูกอมวัชรวรีอะไรแบบเนี้ย
เจ้าบ่าวมาแล้วอีเหี้ยไม่ใช่นะคะ
เพิ่งออกมาแล้ว
เจ้าบ่าวมาแล้วอีสัตว์ พี่โยแมนมากอยากขยับเดี๋ยวเน็ตกระตุก
ส่วนนี้ฉันสวยอยู่นะ ไม่หรอ
เจ้าชายน้อยค่ะ
ที่บอกเมื่อวานน่ะแดกกับเยป๊อกอะถึงตี 3อีกแล้วแต่เริ่มตั้งแต่เที่ยงอะ
คือตอนนี้ตับร้องขอชีวิตแล้วอีสัตว์แดกมาครึ่งเดือนเลยอีเหี้ย
ตกตี 3 อ่ะ
เออรออีนิวก่อนเพราะว่าอีนิวก็เดี๋ยวไปเอาลำโพงมา
ลำโพงมาแล้ว
อ่ะเมื่อกี้มันไม่ได้มาแล้วหรอกเหรอ
แล้วแต่ไปเอาลำโพงอยู่
กินอะไรดีอ่ะพี่โยกินอะไรดี
ข้าวปลาข้าวหน้าปลาทอด
ข้าวหน้าปลาทอด
ปลานิลแดดเดียวไว้จ้า
มาแล้วนะคะคุณนิว
เออ
ลำโพง
อ่ะเดี๋ยวต้องการฟังเพลง
สุ่ม สุ่มสุ่มสุ่มการ
เดี๋ยวพี่พาพี่แปม
เลย
เดินพรมก่อนเดินพรมก่อนมาพี่แปมมา
สุ่ม เดินพบก่อนเดินพบเร็วๆเดี๋ยวมัน
ต้องเดินพรมด้วยเหรอ
ต้องเดินเดี๋ยวเขาจะมีติดคลิปติดอะไรไป
พี่แปมเดินมาจากตรงนั้นนะ
ตรงไหน
ตรงนี้แล้วพี่แปมเดินโบกไม้โบกมือกับกล้องแล้วพี่แปมเดินเข้าร้านเดินแค่นี้เลย
ชนเสียงที
มึงกูบอกเลยนะว่าร้านนะอีดอก
ง่ายๆ
แคบ
มาเลยแม่
แคบแล้วแคบกว่าเดิม
มา
แคบแล้วก็แคบกว่าเดิม
เออเพลงแบบคนรักๆหน่อยเออ
พี่โย มึงดู
เข้าร้านเลยนะ
เออ โอ้โหแชนเดเลีย
มาแล้วนะคะเจนนาลี
มาละมาละ
แล้วใครมาอีก
สวยจริงแต่เข้างานไม่ได้
เพราะว่า
เต็ม
เต็ม สุ่มแดกที่มา
เต็มร้านเลย
แต่นี่คืออะไรอ่ะ
แขกเรือ
อันนี้
แขกเรือ
แขกเรือ
อันนี้เป็นพิธีสงฆ์ค่ะสำหรับพิธีสงฆ์เดี๋ยวจะมี
มัน
เพราะว่าแก้ตัวจากการที่งานจริงไม่จัดที่นั่งให้พระนั่งดี
สวด
เอ
ดอก พระต้องไปยืนเอาขาหย่อนคลองแสนแสบ
อกระโป รงแม่สวยเกินนะคะ เล็กค่ะเป็ด
เลยครับเป็ดเลยครับไก่
โอ้ยอีดอก
เดี๋ยวจะมีตุกตุกผ่านมาเป็นระยะ
ยายปีใหม่ไปไหนคะ
ปีใหม่เข้าลาว
จะมีตรงตัว
คุณมึงไปแน่หรือเปล่าเนี่ย
มีคำอะไรบ้างมีคำไป
จองไว้ให้แล้ว
คำใหม่ๆวันนี้เหรอ
รู้แล้ว คำใหม่ๆวันนี้ค่ะ
วันนี้ขอเสนอคำว่าติดอันดับ
ติดอันดับแปลว่า
เช่นวันนี้พี่ฝนสวยติดอันดับมาก สวยแบบ top three อ่ะอย่างขั้นต่ำอ่ะอย่างนั้นคืออยู่ใน rank
อย่างแล้วอย่างอีนี่วะ
สวยแบบอุปทานหมู่ค่ะ
ยังไง
น่ารักติดอันดับคนเนี้ย
แล้วในหมู่มีคนเดียวด้วยนะ
น่ารักติดอันดับมากคนเนี้ย
น่ารักติดอันดับ
จุดไฟแล้วมันจะลอยขึ้นไปติดหลังคาบ้าน
อันนี้พอดีว่าเป็นสไตล์
ใกล้ละ
ผมยี่เป่งเลย
ผมที่เป็นคนสี
เขาเยอะสวยอยู่นะ
ค่ะ
ตุ๊กตานี่ตุ๊กตาอะไรนะ
ยี่เป่ง <laughs> ไม่ใช่โคมเหรอ หุยนะกินจริงไปปะ
เทศกาลผิดคีย์เริ่มยังครับยัง เขาบอกว่าอียายเป็นบาทหลวงมาทำพิธีหรือเปล่า อากาศจ้ากาศจ้ากาศจ้า อ่ะให้ดูพอเป็นหอมปากหอมคอเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะมี
ใช่เดี๋ยวมาอีกอัดคลิป
อีเมคถ่ายคลิปเต็มๆก็เดี๋ยวค่อยไปดูในช่องอีเมค
ใช่ ใช่
แล้วก็อีกค่ำข้างอีกค่ำคืนนี้
ใช่
ยาวๆไปนะคะใครอยากมาก็มาร่วมยินดีกับดิฉันได้
ใช่ มีโต๊ะแขกเรือ
มีโต๊ะแข่งเรือมีโต๊ะแข่งเรือใครมาร่วมงานเราได้ไหมวันนี้
อะไรนะ
มาร่วมงานเราได้ไหมวันนี้
เต็มเลย
ก็อาจจะได้อาจจะได้
อาจจะได้นะ
เรามีเก้าอี้แบบ อันนี้อยู่ให้นั่งอยู่
เก้าอี้เรียกว่าเก้าอี้ล่ะ
เก้าอี้พระ หรือเรียกอย่างว่าอาสนะก็ได้
โอเคค่ะทุกคน
โอเคไปเจอกันค่ะจบ